วันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวของ LUNA หรือ Terra ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในตัวคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับทีมงานของ Terra Classic เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ LUNA หรือ Terra Classic ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Validator หรือทีมงานข้อเสนอโหวตนะครับ เรียกว่าข้อเสนอ 11940 นะครับ จริงๆวันนี้มันจะมีหลายข่าวนะ เนื่องจากว่าผมจะว่าไงดีข่าวมันไม่เยอะนะครับ ผมขอรวบข่าวของชิบะแล้วก็ BONK เนี่ยนะครับ เข้าเป็นข่าวเดียวกันเลย จบเลยนะครับ ก็ไม่อยากจะทำเยอะ แล้วก็ไม่อยากจะแยกคลิปลงคลิปอะไรเยอะๆด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ปีใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ Luna Classic นะครับ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะ ในการฝาก Luna Classic 5-8% ต่อวัน ใช้ระยะเวลาการฝากถึง 30 วัน ก็สามารถที่จะสมัครใต้คลิปนี้ได้นะครับ ใต้ลิงก์นี้ได้ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเค เราพูดถึงเรื่องของAuthentic Lab นะครับ อันนี้ก็เป็นผู้พัฒนาหลักของ Chain Cosmos Stack นะครับ ผู้มีประสบการณ์ใน Cosmos Stack นะครับ ทำงานร่วมกับ L1TF นะครับเขาบอกว่ามันเจอปัญหาหลายอย่างนะ ตัวของ Terra Classic นะครับ เขาก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เขาก็เลยนำเสนอข้อเสนอ 11940 ไปนะครับ เพื่อให้มันมีห้องปฏิบัติการแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าจะหมายถึงน่าจะมีเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับ ผ่านการลงคะแนนกำกับดูแลนะครับ ในกระเป๋าของ Station นะครับ ซึ่งพอพูดถึงกระเป๋าของ Station เนี่ย ทุกคนขนหัวลุกเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องการนะครับ แสวงหาเงินประมาณ 16,000 ดอลลาร์เป็นเวลา 6 สัปดาห์นะครับ เพื่อจะการพัฒนาปรับปรุงระบบนิเวศเข้ามาสู่ระบบนะครับ ฉะนั้นเรื่องของการโหวตเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ 84.98% ใช่นะครับ และ 3.23% ว่าไม่นะครับ 0.43% ลงว่ายับยั้งหรือไม่ลงคะแนนนะครับ งดออกเสียง 11.37% ขอใหญ่ผ่านเถอะนะครับ ทีเรื่องไอ้ เกี่ยวกับเรื่องการเผาไม่เคยผ่านเลยนะครับ ที่โอ้ค่าธรรมเนียมอะไรมาผ่านหมดนะครับ ซึ่งผมว่าเอา validator ชุดนี้ออกเถอะ นะครับ validator ที่พยายามนำเสนอแบบนี้แบบต้องขึ้นค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็คิดว่าคุณไป ปั่นราคา Luna Classic ก่อนนะครับ USTC หรือ Terra ก็ได้เอาสักเหรียญ ผมบอกประมาณนั้น แล้วคุณค่อยมาขอเงินจากชุมชน นะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็การ มันก็จะมีการบูรณาการปรับปรุงคุณสมบัติของ IBC Hook และก็ Packet Forward นะครับ Middleware หรือ PFM นะครับ ในตอนแรก เช่นเดียวกับประสิทธิภาพในการทดสอบของ End to End นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบ Interchain กลไกการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ Fake Verdict นะครับ อดีตสมาชิกของ L1TF ก็ตั้งข้อสังเกตว่า IBC Hook และ PFM เนี่ยถูกนำไปใช้แล้ว คือถูกมาแก้ไขครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณจะ แก้ไขอะไรจริงๆ เอาเงินไปใช้จริงๆ คุณจะต้อง แจ้งรายละเอียดเนาะ เพราะว่าทางทีม Terra เขาก็ผ่านข้อเสนอแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะทำเป็นงานเนี่ย คุณของงบได้เป็นงานนะครับ อันนี้ก็คือ 16,000 ดอลลาร์นั่นแหละนะครับ ที่เขาจะขอ ดังนั้นราคาของ Luna Classic ตอนนี้ก็ลดลงเหลือ 3% อยู่ที่ 1,040 นะครับ ซึ่ง ถ้า Bitcoin ยังทรงอยู่ได้ที่ราคา 42,000 ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Luna Classic จะไม่เท นะครับ แต่ ข้อสรุปของผมเนี่ย ผมก็พูดไปแล้ว 2 วันที่แล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะย่อลงประมาณ 40,800 นะครับ หรือ 41,300 นะ ประมาณนั้นแหละ นะครับ ที่จะเป็นตัวย่อที่สุดของ BTC นะ ก็ต้องตัดสินใจกันนะครับว่า จะเอายังไงเนาะ ส่วน USTC นะก็อยู่ที่ 0.0323 นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงถึง 28 นะครับ อยู่ที่ว่า มันจะแข็งพอหรือเปล่านะ ถ้าเกิด Bitcoin โดนลากขนาดนั้นนะครับ โอเค เราจบเรื่องของ Luna หรือ Terra นะครับ เราไปเรื่องของ Aptos ต่อนะครับ ท่านใดสนใจในการเก็บเหรียญต้นน้ำพวก BRC 20 ของ Bitcoin เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าลองเข้าไปเก็บได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยท่านในการ เก็บเหรียญต้นน้ำนะครับของ BRC 20 Super EX กับ OK นะครับ OK จะยากหน่อยคือ ต้องใช้เรื่องของเว็บ 3 นะครับ เข้าไปในการโอนค่าแก๊สอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีเหรียญ BRC 20 น่ะที่ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ไม่ได้มีทุกเหรียญทั้ง2กระดานนะครับ ก็ลองเข้าไปใช้รายละเอียดได้นะครับ หรือดูรายละเอียดผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็ดูเรื่องของ Solana ตัวต่อไปก็คือ Aptos นะครับ หรือ APT อยู่นะครับ ฉะนั้นตอนนี้มีการเพิ่มขึ้นถึง 43% นะครับ Aptos Explorer เผยบัญชีเพิ่มขึ้นถึง 43% โดยเพิ่มขึ้นจาก 667,382 เป็น 955,691 นะครับ 961 นะครับ ในวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้บล็อกเชน Aptos เนี่ยในแต่ละวันพุ่งสูงสุดถึง 111,480 นะครับ ก็น่าอย่างประหลาดใจเพราะว่าเขามีการระบุไว้ใน 26 ธันวา 24 ธันวาก็ธุรกรรมน่าประทับใจคือ 3.88 ล้านธุรกรรมนะครับ ธุรกรรมสูงสุดต่อวินาทีเป็น TPS ด้วยนะครับ ตัวชี้วัดก็ประเมินประสิทธิภาพของบล็อกเชนขึ้นสู่จุดสูงสุดในวันที่ 29 ธันวาที่ 323 นะครับ จากนั้นโทเค็นของ Aptos เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 9.54 ดอลลาร์นะครับ มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 2,930 ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นอันดับที่ 32 ซึ่งตัวนี้ เคยตามข่าวเหมือนกันนะครับว่า APT หรือ Aptos เนี่ย เป็นโปรเจกต์ของแซม นะครับ คล้ายๆกับ Solana แต่ก็จะไม่รู้ว่าปั่นเมื่อไหร่แหละนะครับ ผมก็คิดว่า น่าจะไปได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอุปทานกันอีกทีนะ ว่า Aptos เท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะไปเท่าไหร่ได้ แต่ Aptos เนี่ยไม่ใช่เป็นพวกตัวไว้ใช้สำหรับกองทุนนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ใช้เพื่อ ทำพวกดิจิตอลดอลลาร์นะครับ ในอนาคต ฉะนั้น ผมก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณปี 2026 25 26 เนี่ยแหละนะครับ Aptos น่าจะแรงนะครับ ปีนี้ให้ Solana ก่อนนะครับ พอ Solana ไป ขึ้นไปเยอะๆแล้วมันไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับ เขาก็อาจจะมาลงเล่นกับเหรียญตัวนี้ก็ได้ นะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของ SHIBA INU นะครับ ก็กิจกรรมของวาเนี่ย ที่มีการซื้อคือหรือการย้าย ตัวของชิปประมาณ 44,600 ล้านดอลลาร์นะครับวาน Alert ก็รายงานประมาณนี้ 4.24 ล้านล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ 44.64 ล้านดอลลาร์คือ 44,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าธุรกรรมช่วงนี้วานก็ค่อนข้างทำขึ้นมาได้ดีเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้นะครับ SHIBA INU นะครับ ก็พยายามที่จะ ขยับราคาขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 04 ตัว 1,000 ได้แล้ว นะครับ แล้วก็ยืนเหนือเป็น 10 วันแล้วนะครับ ฉะนั้น ถ้าบิตคอยย่อเยอะเรามาว่ากัน นะครับ ที่ผมบอกก็คือ 40,800 นะครับ ผมว่าบิตคอยอ่ะก็จะไปขึ้นกันอีกทีอ่ะนะครับ วันที่ 4 นะครับ Non-Farm Payroll ก่อนถึงจะขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เย็นๆไว้นะครับ คือ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลายคนก็ถามผมนะครับ ว่า BONK เนี่ย จะลงเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผม แบบชิบะเลยนะครับ คือถ้ากรณีที่บิตคอยมันลากลงเนี่ย 48,800 จริงๆ อย่างที่ผมพูดนะBONK เนี่ยอาจจะศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งตัว นะครับ เราก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งที่จะขึ้นไป เพราะว่า ในช่วงมกราเนี่ย กลางเดือน ต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยจะเป็นรอบของ BTC ก่อนนะครับ ฉะนั้นใครที่เล่น BONK ก็ใจเย็นๆนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็บอกแล้วว่า BONK ลงจริงๆ ตัวนั้นก็ลงนะครับ ตัวของ ไอ โซโลนาก็ลงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงถึง 96 นะครับ ถึง 93 ถึง 96 นะครับ เราก็จะเป็นจุดที่พักตัวเพื่อจะกลับตัวอะไรอย่างนี้ นะ ส่วนตัวผมก็ไม่คิดว่าน่าจะลงเพิ่มแล้วนะครับ น่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่ง เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝาก NFT ของ Manny Pacquiao ด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็น NFT ของ Manny Pacquiao Manny Pacquiao จะต่อยช่วงใกล้ๆสงกรานต์แล้วนะ อาจจะหลังหรือก่อนสักนิดหน่อย นะครับ แล้ว NFT น่าจะราคาแพง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญก็คือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อว่า Luna Classic นะครับ แล้วก็ เราก็หวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX